ไอติมถั่วตัด ไส้ทุเรียนใส่ผักชี สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่คลองโอ่งอ่างนะ ก็ตอนนี้เฮียอยู่คลองโอ่งอ่างนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ก็สวยงามแล้วนะฮะ แล้วก็มีสตรีทฟู้ดอยู่ สองข้างทางนี่เยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เฮียมาก็จะพิเศษอยู่หน่อยนึงก็ วันนี้เฮียจะพามากินเออเขาเรียกว่า ร้านอิงทรีเฮาส์นะฮะ ร้านนี้ก็มีขายอยู่หลายอย่างนะ ก็ ที่เห็นเมื่อวานก่อนเฮียมาเดินก็จะมีเออเป็น โรตี อะไรอะ โรตีใส่ต้นหอม ก็อีกอันหนึงก็จะเป็นแบบว่า เสี่ยวหลงเปานะฮะ ก็มีไอติมถั่วตัด
ก่อนได้นะคะเสี่ยวหลงเปาทอดไอติมถั่วตัดไต้หวันค่ะของแท้ก็จะกลับ
มาโอเคเนาะมาเดี๋ยวเฮียพาไปกิน ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านอิงทรีเฮาส์นะฮะ ก็วันนี้เฮียมาสั่ง กินเดอเป็น เขาเรียกอะไรนะ
โรตีต้นหอมไต้หวัน
อ๋อโรตีต้นหอมไต้หวัน อันนี้เป็นของแปลกนะฮะวันก่อนเฮียมาเดินก็มาเจอพอดีก็เลยมา ดูว่า ขายอะไรบ้าง ก็วันนี้กลับมากินเนาะ ดูวิธีของเขาแล้วก็เหมือนกับเขาเอาโรตีมาปิ้งแล้วก็มีพวกแฮม เบคอน ใส่ไข่
ใส่ไข่ค่ะ
น้ำมันเหรอ อ๋อใส่ไข่
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นร้านแปลกของคลองโอ่งอ่างเลยฮะ อันนี้ร้านเปิดมานานยังเนี่ย
เปิดมาพร้อมกับคลองโอ่งอ่างเลยค่ะ
ร้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เปิดพร้อมกันเลย
หมายถึงตอนที่เขา ปรับปรุงคลองกันเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นซอสนะคะ
นี่ก็มีทาซอสซอสอะไรเนี่ย
เป็นซอสพิเศษนะคะ
ซอสพิเศษ
เป็นสูตรไต้หวัน
ไต้หวัน อันนี้มันมีรสชาติยังไงเผ็ดป่ะ
ไม่เผ็ดค่ะ จะออกหวานหวานเค็มๆนะ ใส่เบคอนนะคะ
เดี๋ยววันนี้เขาใส่ เบคอนใส่แฮมนะฮะ ก็ท้ายที่สุดก็ใส่ชีสนะ
เหมือนโรตีกับไอศครีมมันราคา
ชีส
ถ้าโรตีก็
อ่ะเสร็จแล้วโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะ โอเคมาแล้วนะฮะอันนี้โรตีต้นหอมนะฮะ ก็ก่อนที่จะมาถ่ายงานดิวาลีก็ ผ่านมาเจอก็เลยว่าเดี๋ยววันไหนต้องมากินก็วันนี้ มีโอกาสว่างนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวมาลองดูว่า โรตีต้นหอมของไต้หวันเนี่ย อันเนี้ยรสชาติเป็นยังไง หน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้เมื่อกี้ดูจือดูเขาทำนะก็จะเห็นว่าเป็นโรตีอ่ะ แล้วก็ ใส่ไข่ ที่ถามน้องเขาบอกว่าโรตีเนี่ยทำเองนะก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยแล้วก็มาปั้นเป็นแผ่นโรตี ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบใส่ไข่นะฮะ มีไข่แล้วก็เห็นไหมฮะอันนี้เขาใส่คือมีเบคอนนะฮะ เบคอน เห็นไหมเบคอน ก็มีชีสแล้วก็มีแฮมนะฮะใส่ไข่ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน โอเคมาแล้วนะฮะอันนี้โรตีต้นหอมนะฮะ ของไต้หวัน ก็หน้าตาก็ประมาณเนี้ย ก็ในนี้ก็มันประมาณเนี้ย มามาแล้วนะฮะโรตีต้นหอม ก็ บอกว่าเป็นของไต้หวันนะ เอามาเปิดในเมืองไทย ไม่มีซอสไม่มีอะไรเลยเนาะก็ต้องกินประมาณอย่างเงี้ยเฮียก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มี โรตีแล้วมีไข่ ก็ เออ อารมณ์โรตี ใส่ต้นหอมจริง มีไส้ก็เป็นแฮมนะฮะ ไม่มีซอสอะไรเลยเหรอ
แล้วทางเข้าไปข้างในแล้ว
ซอสที่ทาตอนนั้น
อ๋อทาไปได้ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะแต่ถ้ายังไม่หมด
ไม่ไม่ไม่พี่แค่สงสัยว่ามันจะจะมีซอสไหม
ถ้ารู้สึกว่ามันขาดไปก็เติม
对啊。
เฮ้ยอร่อยอ่ะ จริงๆว่า คนขายโรตีต้อง ดูคลิปนี้นะ เพราะว่า รู้ป่าวว่าโรตีมันใส่ต้นหอมเนี่ยเฮ้ยมันอร่อย เดี๋ยวเรามาต่อเลยอันนี้เป็นไอติมถั่วตัดนะฮะ เขาเขียนว่าไอติมถั่วตัดผักชี ก็เดี๋ยว ดูน้องเขาทำก่อนก็แล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
เป็นรสเผือกใช่ไหมคะ รสอยู่ในนี้
มีกี่รสให้เลือกอ่ะ
มีสองรสชาติทุเรียนนะคะ
เอาทุเรียนดีกว่า
ทุเรียน ถั่วตัด
อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่วตัดค่ะ
อ๋อถั่วตัดแบบมาบดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ อ๋อนี่เขาโอ้โหกินไอติมใส่ผักชี
แปลกตรงนี้นะ
นะ ไอติมใส่ผักชีแล้วก็ใส่ ไอติมรสทุเรียน มันจะเข้าเหรอไอติมใส่ผักชีเนี่ย
บางคนก็ว่าจะไม่เข้าแต่ว่าพอกินไปเลยไม่น่าเชื่อ
นะ อันนี้ของไต้หวันเหมือนกันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไต้หวัน
เป็นสูตรที่เรา
ไต้หวัน เนี่ยคนไต้หวันเจ้าของร้าน
เห็นเนาะ โอเคมาแล้วนะฮะไอติมถั่วตัดนะฮะอันนี้เสียงดังเลยเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นเขากำลังตีกลองพิธีกันอยู่ ก็เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบอย่างนี้เลยเนาะ นะ แปลกนะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ถ่ายให้ดูอ่ะ ก็ข้างในจะเป็นไส้ถั่วตัด พอได้ไอติมมาไอติมมาอีกทีนะ ก็เป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้เฮียเลือกเป็นไส้ทุเรียนเนาะ โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่ากินทุเรียนกับผักชี อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าก็คนกินเขาว่าเข้ากันนะ ไอติมถั่วตัด ไส้ทุเรียนใส่ผักชี โอเคเนาะ ความรู้สึกมันยังไงเหรอ เป็นไส้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะนะแล้วก็ มีกลิ่น ทุเรียน ปนกับผักชีเฮ้ยมันเข้ากันว่ะแปลกดี เฮ้ย บ้าไปแล้ว ทุเรียนกับผักชี ไม่โคตรเข้ากันเลยอ่ะ ก็มันมี texture แบบ กรึบกรึบ แบบ โลตัสอ่ะกรึบกรึบหวานหวานอ่ะ ตอนนี้คุยกับป้าแล้วก็บอกว่า ตอนเนี้ย หกสิบห้าบาท ไปตอนที่สอง <coughs> พี่เฮียว่ามันแปลกอะ แล้วมันก็อร่อยดีด้วย มันไม่น่าเชื่อว่า ไอติมที่มัน <coughs> รสทุเรียนน่ะ เอามาใส่กับผักชีอ่ะ โอ้โห อร่อยเฉยเลย ไม่น่าเชื่อว่ะ ไอติมกับผักชี ทุเรียน เข้ากันเฉยเลย ไปโอเค อิ่มละ ก็ เหมือนเดิม กลับบ้านนะฮะ